สำหรับการจัดอบรมอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วได้เริ่มขึ้นแล้วรุ่นแรกในปีนี้ โดยจัดพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ 12-14 กันยายนที่ผ่านมา สำหรับที่ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี มีผู้เข้าร่วมอบรมเป็นผู้แทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดในรุ่นแรก 200 กว่าท่าน โดยในวันแรกผู้แทนอุบาสกแก้วและอุบาสิกาแก้ว 4 ท่าน ได้ถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์ คือพระมหาวีรชัยวีรชโย ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี และได้ทำพิธีมอบผ้าสบายแก้ว ให้แก่ผู้เข้าอบรมโครงการอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้ว เป็นสบายแก้วสวยงามที่เป็นดุจดังดวงตะวันแห่งสันติภาพที่โชนแสงในดวงใจของทุกท่าน สะท้อนให้เห็นภาพแห่งความสุขและความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ในการรวมตัวกันทำหน้าที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ทั้งนี้ผู้เข้าอบรมได้ร่วมกันสมาทานศีลแปด รวมทั้งได้ทำกิจกรรมร่วมกันทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ซึ่งการสวดมนต์ทำวัดนั้นจะทำใจของผู้สวดให้มีความผ่องใส เสียงสวดมนต์ที่เกิดจากความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์โดยเฉพาะใจของผู้สวดเองจะมีจิตใจที่ผ่องใส มีใจผูกพันกับพระรัตนตรัย รวมถึงทุกท่านยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานเปิดโครงการ และให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมอบรม 100 กว่าศูนย์ทั่วประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งผู้เข้าอบรมทุกท่านจะเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา เหมือนเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยอย่างแท้จริง ยิ่งมีอุบาสกอุบาสิกาเกิดขึ้นมากเพียงใด ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาก็ยิ่งมั่นคงถาวรเพียงนั้น ทั้งนี้ในช่วงของการอบรมทุกท่านได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ เข้าฐานกิจกรรมต่างๆ อาทิ ฐานกฐิน การทำหน้าที่ศึกษาเรียนรู้ขั้นตอนรายละเอียดในการเตรียมตัว เตรียมงานทอดกฐิน ฐานกิจกรรมลุกนั่งกราบไหว้ ฐานทำความสะอาดห้องน้ำ การใช้ห้องน้ำ และการทำความสะอาดห้องน้ำ การนำอุปกรณ์แต่ละชนิดมาใช้ให้เหมาะสม ฐานการจัดเก็บวางรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และฐานชวนบวช ซึ่งทุกฐานกิจกรรมทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับการปลูกฝังศีลธรรมที่งดงามด้วย โดยทุกช่วงการอบรมสามารถนำหลักธรรมะที่ได้เรียนรู้จากโครงการไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังนั้นการจัดโครงการอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้ว จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องอาศัยพลังความสามัคคี พลังอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้ว ได้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักสำคัญของพุทธบริษัททั้ง 4 ในการอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา รวมใจทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด เชื่อมสายบุญใหญ่กับวัดทั่วทั้งแผ่นดินครับ
เราก็เป็นหนึ่งคนที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของวัด แล้วให้มารับความรู้ แล้วก็เราก็ได้เห็นสิ่งต่างๆในที่นี้ ก็มีความประทับใจในกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยเมื่อปีที่แล้วที่ทางคณะพี่อ้อยที่เป็นตัวแทนของทางวัดธรรมกายได้เอากฐินไปทอดที่วัดเนินพระงาม ซึ่งวัดเนี่ย จะมีการติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาเป็นการประหยัดไฟ โครงการนี้ก็เหมือนกับว่าสร้างความเจริญให้วัดเรา แล้ว ก็มีชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เราไปทอดกฐินวัดเดียวก็ได้ปีนึงก็คงไม่เกิน10 วัด เพราะกฐินมีแค่ช่วงเดือนเดียว แต่เราเนี่ยมีวาสนามีบุญหูได้มาทอด 30,000 วัดทั่วไทยถือว่า คนที่จะมายืนอยู่จุดนี้เหมือนเราเนี่ย น้อย เพราะว่ามีแค่ส่วนหนึ่ง เพราะแต่ละวัดเขาก็ไม่ได้ว่าให้คนมาเป็นร้อย อันนี้คือความสมัครใจจริงๆของที่วัดมากัน 12 คนมาด้วยแรงศรัทธาด้วยใจ
ปลื้มใจมากค่ะ ที่ ได้มีส่วนร่วมในการทอดกฐินถึง 30,000 วัด แล้วเราก็ได้ความรู้ที่จะนำไปใช้ในการ ร่วมทอดกฐิน 30,000 วัด นะหลายๆเรื่องเลยค่ะ ทั้ง เรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่จะไปในงานนั้นโอ้กฐิน 30,000 วัดนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะจะมีใคร ที่จะคิดโครงการนี้ขึ้นมาได้ถ้าไม่ใช่ หลวงพ่อธัมมชโยซึ่งพวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ ก็ตั้งใจ ที่จะทำกฐิน 30,000 วัดนี้ให้สำเร็จ เพื่อเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา คนที่มา ร่วมกันอบรมมาแต่ละที่แต่ละอำเภอเนี่ยค่ะก็ทำให้เกิดพลังที่จะ ทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป พลังตรงนี้ทุกคนเนี่ยตั้งใจมากที่จะ เข้ารับการอบรมแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็นำกลับไปใช้จริงๆค่ะด้วยจิตใจที่ สะอาดแจ่มใสแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
ดีมากค่ะที่หลายๆวัดหลายๆสถานที่ไม่มีโอกาสไม่มีคือไม่มีโอกาสและไม่มีปัญญาที่จะทำอย่างวัดธรรมกาย อย่างแค่10วัด9วัดนี่ก็มากพอแล้วค่ะ แต่นี่เขา30,000วัดใช่ไหมคะ สูงมาก เก่งมากยอมรับว่าก็เกิดแบบว่า ชื่นชมอ่ะขึ้นชื่นชมแล้วเกิดศรัทธาว่าเขาเก่งมากเขาสามารถที่จะ สร้างคนด้วย แล้วก็บำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญงอกงาม ให้ทั่วโลกรับรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีดี คือพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยขอชื่นชมในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ ให้พระพุทธศาสนาได้เจริญงอกงาม ให้หลายๆวัดที่ บางวัดที่ยากจน ไม่มีเจ้าภาพกฐิน วัดเล็กๆมีกำลังใจ แล้วก็ประชาชนในหมู่บ้านก็สามารถที่จะ เข้ามาศึกษาตรงนี้ให้รู้ แล้วก็นำเอาความรู้ตรงนี้ไปเผยแผ่ให้ชาวบ้านได้รู้อีกค่ะ
กับผมก็ ชื่นชมนะครับ แล้วก็ ขอให้ วัดพระธรรมกายนะครับ คงโครงการนี้ไว้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ให้ไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ครับวัดก็คนก็บวชน้อยลง คนเข้าวัดก็น้อยลงทุกทีนะครับ แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ ซึ่งเป็นการที่จะสนับสนุนให้คนเข้าวัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถจะดึง ญาติโยมนะครับที่อยู่ บริเวณวัดนะครับ ที่ทำกันทุกปีอยู่แล้วก็คนจะมา มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ ชนรุ่นหลังได้ รับทราบถึงคุณงามความดีของ พระพุทธศาสนาของเรานะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ เพราะว่า ประการแรกนะครับ เรื่อง ค่าใช้จ่ายภายในวัดนะครับ แล้วก็ ข้อคิดข้อดีข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เรา ในนามของอุบาสก อุบาสิกาที่มา ในการอบรมนะครับ เอาไปพัฒนา ตนเองนะครับ แล้วก็พัฒนา คนรอบข้าง